สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินสวยๆนะครับ บนทำเลดีนะครับผม ที่สำคัญนะครับ หลังนี้เจ้าของขายเองด้วยนะครับ ฟรีค่าโอนนะผมกับราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับ เป็นบ้านพร้อมที่ดินขนาด 42.6 ตารางวานะครับผม พิกัดบ้านนะครับอยู่เมืองลำพูนนะครับผมห่างจากเมืองลำพูนแค่ 18 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ห่างตลาดสดป่าซางแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม ห่างสันป่าตองเชียงใหม่ 20 กิโลเมตรครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ มีเพื่อนบ้าน อยู่บ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว บ้านพร้อมที่ดิน 42.6 ตารางวา สามารถจอดรถได้ 2 คันเลยนะครับ ในราคาเพียง 690,000 บาทเท่านั้นเองครับ ในตัวบ้านก็มีต้นลำไยให้ด้วยนะครับผมร่มรื่นนะครับ เก็บผลผลิตทานได้เลยนะครับ ตัวบ้านตกแต่งให้ใหม่นะครับ มี 2 ห้องนอนครับผม 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว บ้านเลขที่ 26 หมู่ที่ 2 นะครับ ตำบลเรือน อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนครับผม และยังใกล้เคียงกับสถานที่อำนวยความสะดวกมากมายเลยนะครับ ในหมู่บ้านมีเพื่อนบ้าน 400 หลังคาเรือนด้วยกันนะครับ มีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 600 คนครับ ห่างจากสถานปฏิบัติธรรมครูบาศรีวิชัยแค่ 50 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ห่างจากโรงเรียนเหล่าพระเจ้าตาเขียว มีอนุบาลถึงป.6 เลยนะครับ แค่ 500 เมตรเท่านั้นเองนะครับผม ลูกหลานเดินไปโรงเรียนได้เลยนะครับ ห่างวัดพระเจ้าตาเขียว 500 เมตรนะครับ ห่างโรงเรียนมัธยมป่าซาง 5 กิโลเมตรนะครับผม ห่างอนามัยบ้านเรือน 1.5 กิโล ห่างอบต 1-2 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ห่างตลาดนัดแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ การเดินทางก็สะดวกผมหากินง่ายนะครับ ใกล้ตลาดลำพูน 18 กิโลนะครับ ใกล้โลตัส 6 กิโล สถานีตำรวจ 6 กิโล อำเภอ 6 กิโลครับผม และก็ยังมีพิกัด GPS ไว้ด้วยนะครับ อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ เผื่อท่านใดต้องการทราบข้อมูลที่แน่นอน ทราบพิกัดที่แน่นอนนะครับ ก็เปิดเข้าไปดูกันได้นะครับผม หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็ตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม หรือถ้าใครฟังไม่ทันอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเปิดดูที่ใต้คลิปได้นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับผมทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อผ่านเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องผ่านนายหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ